ครับสวัสดีครับทุกคนครับ ก็เจอกันเหมือนเดิมครับอีกคลิปหนึ่ง สำหรับเครื่อง GX35 ครับรุ่นยอดนิยมครับ วันนี้จะพามาเปลี่ยนลูกยาง ปั๊มน้ำมันของคาร์บูเรเตอร์ครับ ซึ่ง ลูกยางตัวนี้จะเสียกันบ่อยครับ ก็วันนี้จะเอาวิธีการให้เห็นกันแบบชัดๆครับ ก็ถอดฝาครอบไส้กรองอากาศออกครับซึ่งก็จะเป็นแบบล็อกธรรมดาครับก็ใช้มือกดออกมาครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ถอด ตัว ฐานของไส้กรองอากาศครับแล้วก็ฐานของ โช้คด้วยครับตัวนี้ ก็ออกมาครับเป็นหกเหลี่ยมครับแล้วก็น็อตเบอร์แปดครับ เอาสายน้ำมันออกครับ ตัวนี้สายสายน้ำมันมีปัญหานะครับค่อนข้างจะแข็งตัวครับ แล้วก็ ไอ้ที่ที่ลูกลูกยางตัวดำๆครับมันก็จะหลวมด้วยครับ มันทำให้ น้ำมันเหมือนกับไม่ค่อยขึ้นครับ เขาเป็นถังน้ำมันแบบนี้จะจะมีรอยรั่วไม่ได้ครับมันเป็นระบบสุญญากาศครับ ก็ เสียแล้วครับสายตัวนี้ก็สายน้ำมันก็ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนอยู่แล้วครับ ก็ หลังจากนั้นก็เอา สายคันเร่งออกครับเป็นประแจเบอร์สิบครับ นะครับก็ สายน้ำมันก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วก็ต้องถอดออกมาก่อนครับ นี่ครับมันหลวมนะครับ มันทำน้ำมันน้ำมันไม่ไม่ไม่ค่อยขึ้นครับ เนี่ยครับตัวยางตัวนี้ครับเสียจะเสียกันบ่อยครับ มันแตกครับ ก็ ใช้ไขควง แฉกครับก็ขันน็อตสี่ตัวนั้นออกมา ตัวเครื่อง GX35 ก็ปัญหาที่พบบ่อยก็ไอตัวคาร์บูเรเตอร์นี่แหละครับ คือ คาร์บูเรเตอร์แบบนี้แบบใช้ ผ้าปั๊มและแผ่นไดอะแฟรม ข้อดีก็คือมันทำให้เวลาทำงานเครื่องจะหมุนได้รอบตัวครับ แล้วเครื่องจะไม่ดับครับ แต่ข้อเสียก็คือทำให้อายุมันผ้าปั๊มและตัวแผ่นไดอะแฟรมมันจะมีอายุการใช้งานอยู่ครับ เราก็ต้องเปลี่ยนอยู่ ก็พูดง่ายๆว่าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนบ่อยหน่อยครับ จะไม่เหมือนกับ พวกลูกลอยครับคาบูประเภทลูกลอย ซึ่ง เขาจะใช้กับเครื่องตัดหญ้าประเภท สองจังหวะครับที่ถังน้ำมันอยู่ด้านบนครับ แต่แต่ข้อข้อข้อดีก็คือ การบำรุงรักษาง่ายครับแบบนั้นครับ แต่ข้อเสียก็คือ มันจะหมุนได้รอบตัวไม่ได้ครับ มันจะดับครับตัวนั้น ที่ใช้แบบลูกลอยครับ ก็อย่างว่าครับ มันบางอย่างมันก็มีข้อเด่นแล้วก็ข้อด้อยครับ มันอยู่ที่เราจะเลือกใช้ครับ ก็ขันน็อตทั้งสี่ตัวออกมาครับ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยครับ ก็ ใช้มือจับไว้หน่อยครับ เพราะว่าบางที อาจจะทำให้พวกผ้าปั๊มหรือแผ่นไดอะแฟรมมันขยับครับ มันอาจจะเกิดการฉีกขาดได้ครับ ตัวนี้ตัวนี้ไม่เป็นไรครับมันออก น่าจะเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ครับ ก็มันมันออกได้ไม่ไม่ติดครับ ครับก็มีปัญหาตัวนี้ตัวเดียวครับสำหรับคาบูตัวนี้ ก็เอา ใส่แล้วก็ขันน็อตให้แน่นครับ ก็ให้ให้แน่นที่สุดครับเท่าเท่าที่จะ ใช้มือขันได้ครับ เพราะว่าถ้าขันไม่แน่นมันจะทำให้ น้ำมันรั่วครับ เนี่ยครับใส่เข้าไปแบบเดิมเหมือนเดิมครับ แล้วก็ใส่ไว้แล้วก็ขันน็อตให้แน่นครับ ก็เอามาให้ดูกันแบบชัดๆเลยครับ เครื่องตัวนี้จะมีปัญหาอยู่ ลูกยางตัวนี้ครับแล้วก็สายน้ำมันที่ ขึ้นจากถังน้ำมันครับแล้วก็สวิตช์ดับเครื่องครับ มีปัญหาอยู่สามอย่างครับส่วนตัวคาบูด้านในด้านในไม่มีอะไรครับไม่ไม่เสียครับ เนี่ยครับต้องเน้นหน่อยครับเรื่องการขันครับก็ขันให้แน่นครับ เพราะถ้าขันไม่แน่น การทำงานหรือประสิทธิภาพของพวกผ้าปั๊มและแผ่นไดอะแพรมมันจะ มันจะมีปัญหาครับ นะครับชัดๆครับ ก็ขันให้แน่นนะครับ แล้วก็กดดูครับมันจะมีเสียงดังครับ แสดงว่ามันทำงานเป็นปกติครับ นะครับ ขอเน้นเน้นหน่อยครับขันให้แน่นครับ นะครับจะมีเสียงดังครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ